พอเข้ากระบวนการปุ๊บใช่ไหมไฟล์ I-140 เสร็จพอไฟล์
อืม
I-140 ผ่าน เราก็จะเริ่มกระบวนการต่อไป
อืม
เออ
อือหือ
ของตัวเองยื่น I-140 เป็น Premium Process
ใช่
เออแล้วเสร็จแล้วก็
ก็คือใช้เวลา2 อาทิตย์ก็รู้
2อาทิตย์ผ่านรู้ผล
อืม
ว่าเรามีคุณสมบัติผ่านไม่ผ่าน
เพื่อนที่ทำด้วยกันอะที่ nursing home เดียวกันอะ เขาเป็นคนโมร็อกโกเนาะเขายื่นไปสี่รอบอะไม่ผ่าน
Premium Process เนี่ยนะ
premium process ด้วยหมายถึงว่า
เอเจนต์เดียวกันเนี่ยนะ
I-140 เนี่ยแหละยื่นไปสี่รอบ
อ่าฮะ เอเจนต์เดียวกันไหม
โดนปฏิเสธ เอเจนต์เดียวกัน
มันมีมาตรฐานหรือมีอะไรยังไงที่มันจะผ่านไม่ผ่านพอจะรู้ไหมอะ
เท่าที่เรารู้คือ I-140 เนี่ย มัน based on agency เลย
อ่าฮะ
คือ agency จะต้องเป็นคน ให้ไอตัว financial report กับทาง USCIS เออคือเขาอะ
อ๋อ
แต่เขาจะไม่บอกเรานะว่าทำไมถึงโดนปฏิเสธ
อือหือ
เขาให้คำตอบแบบกำกวมมากอะไรเงี้ยเขาแบบ
อือหือ
ไม่เชิงกำกวมเหมือนแบบไม่น่าเชื่อเขาบอกว่า
อ่าฮะ
เออเจ้าหน้าที่ไม่รู้เรื่อง ปฏิเสธมาสี่รอบเจ้าหน้าที่ไม่รู้เรื่องเข้าใจปะ
ทำไมฉันผ่านเพื่อนไม่ผ่านแล้วทำไมเพื่อนไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านทั้งสี่รอบเอ๊ะงง
แล้วเพื่อนเราคือมาทำงานเริ่มงานก่อนเรา
อ่าฮะ
เออจน
หรือเขามีคุณสมบัติอะไรที่แบบว่าไม่ดีเท่าตุ้มหรือเปล่า
OPT นางหมด ไม่น่าจะเกี่ยวเขาคุณสมบัติดีกว่าเรา
อ๋อเหรอ
เพราะเขาจบปริญญาตรี
อ๋อเออเออเออ
เออ เราจบ associate ใช่ไหมเขาจบปริญญาตรี
เออ ตรงนี้ก็จุดจุดจุดไว้ก่อนว่าทำไมบางคน I-140 ผ่านบางคนไม่ผ่านจุดจุดจุดไว้ก่อนไม่รู้จริงๆ
อืม ใช่ อืม
ไม่รู้ 100% อืมอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนอารมณ์ประมาณว่า เออเท่าที่เรารู้คือ I-140 เนี่ยมันผ่านไม่ผ่านมันอยู่ที่ตัว employer ถ้าเป็น direct hire อ่ะก็คือ เราทำงานโดยตรงกับโรงพยาบาลใช่ปะอันเนี้ยคือโรงพยาบาลคือเข้าใจโรงพยาบาลก็รวยอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
คือมันค่อนข้างมั่นคง
ก็มีโอกาสผ่านสูงอืมอืม
โอกาสผ่านสูงแต่เอเจนซี่อ่ะสมมติเขามีแบบ employer แบบ50 คนเงี้ย
อือฮึ
แล้วเงินที่เขามีอ่ะมันก็ต้องหมายถึงว่ามันก็ต้องมาจ่ายให้ 50 คน
คือ statement ของบริษัทไม่ได้แบบเออ statement ของบริษัทไม่ได้ดูมั่นคงมากการผ่านก็จะ
เออ ใช
มี่โอกาสอาจจะมีโอกาสน้อยกว่าอืมอาจจะ
อือหือ นั่นแหละ
อือฮึ
เออ ส่วนของเราเราโชคดีก็คือ
อืม
ก็ครั้งแรกก็ผ่านเลย
อะเออแล้วเสร็จแล้วพอ I-140 เสร็จมันเป็นกระบวนการอะไรต่ออะ
ต่อไปก็เป็นกระบวนการไฟล์ พวก I-14 เอ่อ I-485
ก็คือการขอใบกรีนการ์ดการเปลี่ยน status จากนักเรียนเป็น
ก็เป็น adjustment of status อือฮะ
กรีนการ์ดภาษาไทย
ก็กินการเรียกว่าอะไร ใบเขียวใบเขียว
<laughs> ใบเขียว
เออ
ใบเขียวของที่นี่อือฮึ
ใช่ ก็ ขั้นตอนนี้ก็มันขึ้นอยู่กับ ว่า ไทม์ไลน์ด้วย ว่าเขาเปิดให้เราไฟล์ได้ไหม
อ่าฮะ
ซึ่งณตอนนั้นอ่ะเราได้ approve I-140 แล้ว
อ่าฮะ
แต่ Visa Bulletin อ่ะ มันไม่ current
วีซ่า bulletin ก็คือ คำอนุญาตที่คนต่อคิวในการสัมภาษณ์ขอใบเขียวถูกไหม
อือหือ ใช่ก็คือ แต่ละเดือนเขาก็จะมีวีซ่า bulletin ออกมาว่าอ่ะสมมติประเทศ มันจะมีอ่ะประเทศ China อินเดียแล้วก็
อือหือ
the rest of the world
อือหือ
ประเทศไทยก็จะอยู่ใน the rest of the world ก็คือประเทศที่เหลืออะไรเงี้ยนะ
อ่าฮะ
ถ้ามันไอตัว
ก็ให้คิวสัมภาษณ์แต่ละประเทศว่าประเทศนี้จะให้กี่คิวกี่คิว
อือหือ ปีเนี้ยเขามีโควต้าให้กรีนการ์ดของทุกประเทศเลย50,000
อือหือ
อ่ะพอได้มา50,000ละเริ่มปี fiscal year ของเขาคือOctober เดือนตุลา
อือหือ อือหือ
พอผ่านมาเรื่อยๆตุลาพฤศจิกาธันวา มกราโอ้ยคนสมัครมาเยอะอะใกล้จะถึง
อือหือ
จำนวนโควต้าละ
อือหือ
เขาก็จะ ปิดรับสมัคร <laughs> ก็เหมื
ก็ต้องรอโควต้าปีต่อไป
อนปิดรับสมัครใช่ ก็
อืม
แล้วพอเขาทำ process ไปเรื่อยๆแล้วพอมันใกล้ที่จะแบบ ถึงจำนวนโควต้าแล้วหรือยังมีโควต้าเหลือเขาก็จะเปิดรับสมัครอีกอะไรเงี้ย
อือหืออือหือ
ก็คือถ้าวีซ่า bulletin ของเรา current เราก็สมัครได้
มัน current อยู่หมายถึงว่ามันเป็นช่วงที่เขาเปิดรับอยู่
ใช่
อือหือ
ก็เรา ของเราอะมันปิดไปตอน กุมภา
อือหือ
แล้วเราก็ต้องรอจน ตุลาปีถัดไปอ่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่ปีถัดไปปีเดียวกันนั่นแหละจนตุลา
อือหือ
ใช่ไหมแล้วมันก็จะขึ้นปีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรมันคือ fiscal year
อือหือ
เหมือนปีทำการของ USCIS อ่ะเออ
อ่าอ่าอืม
พอมันตุลาปุ๊บมันก็จะมีโควต้าใหม่เข้ามาไงอีก50,000สมมติ
อืม
ก็มันก็จะเปิดณตอนนั้นเราใช้เวลารออยู่ตั้งแต่กุมภาจนถึงตุลา
อืม เพื่อที่จะสมัครใหม่
เพื่อที่จะ file adjustment of status ขอใบเขียวนั่นแหละ
อ่าฮะอ๋อมันก็เลยทำให้เราเสียเวลาไปเลย
ใช่ มันไม่เชิง คือเสียเวลาด้วยแล้วก็ มันเอฟเฟกเราหลายอย่างเพราะว่า อย่าลืมว่าเราอยู่ในช่วง OPT
อ่าฮะใช้คำอนุญาตการทำงานอยู่1ปีนั้นอือฮึ
เรามีเวลาแค่ ใช่ ในระยะเวลา1ปีนั้น เราจะต้องรักษา สถานะ
อ่าฮะ
ที่เป็น legal status ก็คือเราจะต้องแบบ
อ่าฮะ อยู่แบบถูกต้องแล้วก็ทำตามข้อกำหนดที่เขาให้มา
ถูกต้องตามกฎหมาย
โดยการที่ฉันทำงานได้ปีหนึ่งถ้าหมดปีหนึ่งฉันก็จะต้องแบบอยู่ยังไงต่อให้มันถูก
ใช่แล้วเราจะ ใช่เราจะอยู่ยังไง ใช่ เราก็เลยต้องกลับไปเรียนเพื่อจะรักษาสถานะนักเรียน
ต้องมาลง เพราะว่าด้วยความที่ไอ้นี่มันช้าต้องเลื่อนรอไปถึงแบบเดือนตุลาก็เลยต้องมานั่งแบบเสียเงินเรียนใหม่เพื่อรักษาสถานะต่อ
ใช่ อือหือใช่
อือฮึ
ณตอนนั้นเราก็ OPT เราหมดพอดี
อือฮึ
อืม แล้วก็ ช่วงนั้นเราติดโควิดด้วย
ช่วงโควิดมาใหม่ๆใช่ไหม
เออ ก็ใช่ใช่แล้วคือเราก็ทำงานไปแบบประมาณ3 เดือนอะตั้งแต่โควิดมาใช่ปะ
อ่าฮะ
แล้วจน คนไข้เนี่ยก็จะหายหมดละแล้วเราดันติด
อ่าฮะ
เออ
อ๋อ
แล้วพอติดปุ๊บเราก็เออแต่ Connexus ก็ดีตรงที่เขาก็ดูแลเราอะช่วงที่เราติดอะเขาก็ให้บัตรเครดิตมาให้เราสั่งอาหาร
เดลิเวอรี่มาที่บ้านอะไรอย่างนี้
เออ ใช่หรือแม้แต่ว่าเราจะต้องไปโรงพยาบาลเราไม่มีประกันอะไรเงี้ยเขาก็จะคุ้มครองให้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันถือเป็น
อ๋อ อ่าฮะ
worker compensation อะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
อืมเขาก็ไปเบิกเอาเองของเขาเอง
อืมอืม อือหือ
เออเขาก็คือเขาก็ดูแลแหละอะไรเงี้ยมันก็คือข้อดีของการมีเอเจนซี่เนาะอืม
อือหือ อือหืออือหือ
นั่นแหละ แล้วก็นั่นแหละเราก็กลับไป พอเราติดโควิดปุ๊บมันก็ประจวบเหมาะกับว่า OPT เราหมด
อือหือ
หมดพอดีเราก็เลยต้องกลับไปเรียนเราก็ไปเรียนใช่ไปเรียนเป็น
ลงเรียนใหม่
RN to BSN ก็คือไปเรียนปริญญาตรีแหละ
อ่าฮะ ไปลงเพื่อเรียนปริญญาตรี
เออ
เพื่อรักษาสถานะ
ใช่ อือหือ
ทีนี้ก็แต่ว่ามันก็ต้องเรียนยากอีกอะนะขึ้นชื่อว่าการเรียนการเข้าเรียนในสายเนี่ย
ถ้าเป็นเรียนแบบนั้นแล้ว หลังจากที่เราได้ RN มาแล้วอะเรียนไม่ยาก
อ๋อหมายถึงว่าเราก็รีแลกซ์ขึ้นแหละ
ก็ relax ส่วนใหญ่ที่เรียน จะเราเรียนออนไลน์
อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่เรียนก็คือทำ paper เขียน paper
อ๋อ อ่าฮะ
paper ส่งทุกอาทิตย์
อ่าฮะ
discussion board แล้วก็ paper นั่นแหละ
อืมอืมอืม
presentation อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อใช่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดก็เรียนออนไลน์
อืม
เออเออ
ใช่คือเราโชคดีว่าเราหาโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆเมืองที่เราอยู่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราเขาก็มีเป็นโปรแกรมที่ เหมือนเป็นโปรแกรมคู่ขนานอะแบบออนไลน์แล้วก็ face to face ด้วยแต่ด้วยความที่โควิดเข้ามาดังนั้นเขาก็ปิดโปรแกรม
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
face to face ไป
อือฮึ
แต่เขาสามารถรับเราเข้าได้ไง
อืมอืม
แล้วก็ให้เราเรียนเป็นออนไลน์
อืมอืมอืม
อืม
อืม
นั่นแหละเราก็ยังเรียนออนไลน์ไปจนถึงทุกวันนี้นะ
นี่ยังเรียนด้วย ทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วยคุณเอาเวลาไหนจัดการยังไงคะคุณ
ตอนนี้ตอนนี้ดีเพราะว่าแบบ
<laughs>
สามีดูลูกไง เออสามีดูลูกใช่
อ๋อ มีเวลานอนวันละกี่ชั่วโมงกันเนี่ยสุดยอดจริง
เออ ก็ตอนนี้โอเคนะเราเฉยๆเออทำงานก็โอเค
ๆเออเออ เออเออ
เออ
แล้ว
ก็
อืม
พอเราไปเรียนกลับไปเรียนเราก็ใช้เราขอ CPT
คือการ train งานเหรอการเข้าไป
จำได้ไหม
train งานทำงานเนี้ยเหรอ
ใช่ก็คือเหมือนโรงเรียนเขาอนุมัติให้เราทำOPT
อารมณ์เหมือน OPT ป่ะ
มันจะได้1 ปีหลังจากเรียนจบถูกป่ะ
อ่ะฮะ
อ่ะแต่ CPT ก็คือมันจะให้เราเรียนในระหว่างทำงานไปนี่แหละ
อ๋อเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย
เอ้ยเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยใช่
แต่ว่าอันเนี้ยมันได้จากการที่เราเรียนปริญญาตรี4
มันก็จะมีทั้ง
ปีนี้ใช่ไหม
เออใช่
อ่าฮะ
แล้วก็เราก็ไปขอ CPT เขาก็โรงเรียนเขาก็อนุมัติให้เพราะว่า
อ่าฮะ
โปรแกรมของเขาอะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้พยาบาลที่ทำงานอะ
อ่าฮะ
เปลี่ยน เออ ดังนั้นมันเป็น
เออ
requirement ของโปรแกรม
อ่าฮะ
เขาก็ใช้เหตุผลเนี้ยเพื่อที่จะอนุมัติให้เราทำงานได้
อ่าฮะ แล้วก็ได้มีรายได้ไปด้วย
อ่า ใช่เราก็ใช้ CPT ไปทำงานข้างนอกเราไม่ได้ทำกับเอเจนซี่ละ
อืมอืม เพราะว่ามันหมด OPT ถูกต้องไหม
ใช่คือ
เออเออ
CPT เราจะทำที่ไหนก็ได้ แล้วเราก็มองว่าเออเราอยากได้ประสบการณ์ในโรงพยาบาล
อ่าฮะ แต่เราจะไม่ต้องมาถูก หักเงินจากเอเจนซี่แต่เราก็คือรับเงินโดยตรงเพราะว่ามันใช้เป็น CPT ถูกไหมมันแยกกัน
อืม
กับเอเจนซี่
ใช่ เราก็เลยไปสมัครงานในโรงพยาบาลใกล้ๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใกล้ๆบ้าน แล้วก็ เป็นเขาก็ช่วยเรื่องเออเขาก็ให้เงินเราโดยตรงอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็
อือฮึ
เราก็จะได้รับ full benefit เหมือน คนอเมริกันทั่วไป
direct hire อือฮึ
อืม ก็มีแบบ
เอออันนี้ดี
tuition reimbursement เขาก็ให้
อ่าฮะ
จ่ายค่าเรียนให้แล้วก็
อ่าฮะ
มีเราสมัครพวกไอ้นี่ได้ด้วยอะไรอะ scholarship เออเมื่อวานเพิ่งได้ scholarship อืม
เหรอ ดีใจด้วย scholarship อะไรอ่ะ
เอ อ scholarship ของโรงพยาบาลนี่แหละเขาเหมือนเขาสนับสนุนให้เราเรียนอยู่แล้วไง
เป็น เรียนต่อเพิ่มอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่า
จากไอ้ที่4 ปีส่งเรียน scholarship เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ย scholarship ได้นิดหน่อยแค่พันกว่าเหรียญ 1,500 อะไรเงี้ยเออเหมือนเป็นช่วยค่าเรียนเราเท่านั้นเอง
อ๋อ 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 อ๋ออ๋อ
แต่ไอตัว tuition reimbursement เนี่ยเขาจะให้หลังจากเราทำงานมาแล้วหกเดือน
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็เราก็จะสามารถเบิกได้ปีละ4,000
อืม เออมันก็มีข้อดีนะ
อืม มันก็มีเราก็เลยใช้
เออ
CPT ข้างนอกไงเพราะเราแบบเรารู้ว่าถ้าเราใช้ CPT กับเอเจนซี่เอเจนซี่ไม่มีไอตัวส่วนนี้ให้
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า
เออทีนี้เดี๋ยวดึงกลับมากับเอเจนซี่นิดนึงในช่วงระหว่างที่ตัวเองแบบไปเรียน4
อืม
ปีเพื่อรักษา status แต่มันก็ไปเจอสิ่งดีๆ เข้ามาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือเอเจนซี่เขาก็ดำเนินเรื่องต่อในการขอกรีนการ์ดให้ถูกต้องไหม
อือฮะ ใช่เขาก็ยังดำเนินเรื่องต่อให้
เออ อ่าฮะก็คือขอ I-140 แล้วก็ขออะไรนะ ต่างๆที่มันต้องขออ่ะเออเอกสารที่เขาต้องยื่นหลายอย่างมาก เออ
เขาก็ยังยื่นให้เพราะว่า
เออ
หนึ่งเรามีสัญญาร่วมกัน
อือหือ
เขาก็ทิ้งเราไม่ได้เราก็ทิ้งเขาไม่ได้เข้าใจปะ
<laughs> เออเออ
เออนี่คือข้อดีของการทำงานกับเอเจนซี่เพราะว่าสัญญามันผูกมัดทั้งคู่ไง
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เออไม่ใช่ว่าแบบเอาเราทำงานให้แล้วแล้วเราตอนนี้เราทำงานไม่ได้เพราะ OPT หมด
อ่ะฮะ
เขาจะปล่อยเราลอยแพก็ไม่ได้
อ่ะฮะ
เพราะว่าสัญญามันยังผูกมัดกันอยู่แต่ถ้าเราไปทำงานกับโรงพยาบาลอะแล้วโรงพยาบาลแบบเฮ้ย
อ่ะฮะ
ยูแบบทำงานไม่ได้แล้ว ฉันไม่รอ
เออ
ฉันจ้างคนใหม่เขาก็ปล่อยทิ้งได้ไงเข้าใจปะ
เออ เอ้าเหรอทั้งๆที่เขา
เพราะว่าทำงานในโรงพยาบาลเขาไม่มีสัญญา
อ่า อ๋อ
อืม
เออเออเออ
ก็อย่างโรงพยาบาลที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็ไม่มีสัญญา
อ่ะฮะ
เราจะออกเมื่อไหร่เราก็แค่แจ้ง 30 day notice
อ่ะฮะ
notice 30 วันแล้วก็ออกได้เลย
ก็โอเคเออเออ
อืม
เข้าใจเข้าใจ โอเคแล้วทีนี้ตั้งแต่เดือนตุลาตั้งแต่ไฟ I-485 เราต้องมานั่งแบบจดจ่อเข้าหน้าคอมเข้าเว็บไซต์อะไรเพื่อตรวจสอบหรือว่าเราถามเอเจนซี่อยู่เป็นระยะระยะหรือว่าเราเข้าไปเช็คเองอะ
คน พอ อ่าฮะ พอเราเขาไฟล์ให้เราแล้วเราจะได้ตัวเลขเคสของเรามา
อ่ะฮะ
พอได้เลขเคสอะเราก็เข้าไปเช็คของเราได้ตลอด
ในเว็บไซต์ใช่ไหม
ในเว็บไซต์ USCIS เว็บไซต์เขาก็จะมีแบบเคสเช็ค
อ่ะฮะ
case status อะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
เราก็จะสามารถเข้าไปเช็คได้ตลอดว่าแบบเฮ้ยมันไปถึงไหนแล้ว
อ่ะฮะ อ๋อเออ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ หลังจากนั้นจะเป็น fingerprint
อือฮึ ก็คือ biometric อือฮึ
เป็น biometric
biometric ก็คือเข้าไปสแกนนิ้วมือเพื่อไปเก็บเป็นหลักฐาน
อือฮึ
อือฮึ
ใช่ซึ่งมันใช้เวลานานกว่าที่เขาจะแบบ ทำนัดให้เราไป ทำลายนิ้วมืออะ
อ่าฮะ
เพราะว่ามันโดนโควิดแล้วคือ USCIS Office เขาก็ปิดกันหมดไง
อ่าฮะ
ก็นั่นแหละก็ถือว่านานอ่ะนานบางคนรอมา8-9 เดือนก็ยังไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่เราใช้วิธีว่าเราติดต่อ Congressman Congressman เขาจะมีส่วน department ที่ดูแลเรื่อง immigration โดยเฉพาะ
อ่าฮะ
เขาจะรู้หน้าที่เขาก็แค่จะขอแบบฟอร์มให้เราแบบ release ให้ sign ฟอร์มว่าเราสามารถแบบให้เขาติดต่อให้ได้อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จะไปติดต่อกับ USCIS
เราได้ concept ละมันเหมือนแบบคนที่แบบคอยดูเรื่องตามร้องเรียนต่างๆว่าหรือมีปัญหาอะไรต่างๆแล้วเขาก็จะไป
เขาคุย อืม
recheck ให้แล้วก็พอที่จะช่วยอะไรเราได้บ้าง
ใช่
เออ
นั่นแหละเคสเราก็เลยเร็วก็แล้วหลังจากนั้นอ่ะก็ได้
อ่าฮะ
fingerprint เนาะ
อ่าฮะ
fingerprint เสร็จแล้วก็ เราก็โทรไป ขอ expedite request กับ USCIS แล้วก็ให้ Congressman อ่ะช่วยด้วย
อ่าฮะ
เราก็ได้ EAD card ก็คือเป็น authorization to work
อ่าใบทำงานอือฮึ
ก็เหมือนเป็น ใช่เป็นใบทำงานซึ่ง
อือฮึ
อันเนี้ยเราเพิ่งได้เดือนมีนา
อือฮึ
ตอนนี้คือเดือน อะไรวะพฤษภา
ใช่เดือนนี้เป็นเดือนพฤษภา
อืมเราเพิ่งได้ไปปลายมีนา
อ่าฮะ
เออ เราก็พอปลายมีนาเสร็จปุ๊บเราก็คิดว่าแบบก็คงรออีกนานกว่าที่จะได้ใบเขียว
อ่าฮะ
เออแต่
อ๋อไอ้มีนาที่ผ่านมาก็เพิ่งได้
อืม
EAD ใบเป็น work permit คืออือฮึ
ได้เพิ่ง 2 เดือนที่แล้วอ่ะอืม
ต้องบอก ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าใบก่อนจะได้กรีนการ์ดอะมันก็จะมีใบทำงานที่เขาจะอนุญาตให้ทำงานได้มันไม่ได้มาได้มาพร้อมกันอะไรอย่างนี้มันก็จะได้ก่อนก็ได้หรือแบบได้ช่วงใกล้ๆได้ใบกรีนการ์ดก็ได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วแต่อันเนี้ยแล้วแต่
อืม ใช่ อืม เหมือน ใช่เหมือนกับใบเขียวเนี่ยบางทีมันใช้ process นาน
อ่ะฮะ
ในระหว่างที่รอเขาจะ process ใบเขียวของเราอ่ะ
อือฮึ
เขาก็จะให้ใบทำงานเรามาก่อนเพื่อที่เราจะทำงานได้ในระหว่างที่รอ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
อ่ะ
เออ
แล้วก็มันก็จะตอนนั้นก็จะสมัคร ตัว travel ด้วยไง travel parole
คืออะไรอ่ะ
ก็คือเหมือนแบบขออนุญาตเดินทางในระหว่างนี้
อ๋อเดินทางกลับบ้าน
เดินทางกลับบ้านออกนอกประเทศ
เออกลับบ้านประเทศไทยเออ
เพราะว่าคนที่อยู่ใน สถานะแบบ adjustment of status อะ
เออ
ก็คือถ้าเราออกประเทศเราจะกลับมาไม่ได้ไง
เออเออใช่ใช่เราจำได้อันนี้ละเออเราเพิ่งนึกออกอืมอืม
เออ นั่นแหละก็ได้มาก็เป็น EAD card แล้วก็
อืม
slash AP ก็คือเป็น travel
อืมอืมอ่าอ่าอ่า
นั่นแหละก็คือเหมือนได้
ใบ อนุญาตเข้าออกได้สะดวกง่ายๆอืม
combo card ใช่เออ นั่นแหละได้มา1เดือนเอ้ยได้มาเดือนมีนา
เดือนมีนา แล้วก็คิดว่าต้องรอไปเลย
เออแล้วเราก็ไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มใช้เออ
เออ
แล้วพอต้น พฤษภา
อ่ะฮะ
เออก็ได้ใบเขียวอนุมัติ
โดยไม่ได้คิดว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้
อืม ไม่ได้คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้เรา
ไม่ ไม่ได้เร่งใครให้ตามด้วย
ไม่ได้เร่งเพราะว่าเคยขอ
อ่าฮะ
ให้ Congressman ช่วยแล้วเราก็โดนปฏิเสธ
อ่าฮะ อ่าฮะ
หมายถึง USCIS ปฏิเสธนะ
อ่าฮะ
เออแล้วเราเองเราโทรไปขอเร่งเคสเขาก็ รับเรื่องไว้แล้วก็เขาพิจารณาแล้วแล้วเขาก็ปฏิเสธ
หมายถึงว่าโทรไป USCIS เลยอะเหรอ
อืมอืม เราสามารถโทรได้เรา
อ้าวเหรอ
ขอแบบว่าให้เขาทำเคสเราเร็วขึ้นเนี่ยแต่เราก็ต้องมีเหตุผลไงบางทีมันก็จะเป็นแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
financial loss
อ่าฮะ
to company อะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะมีจดหมายจากเอเจนซี่เราบอกให้เอเจนซี่ทำจดหมายให้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ว่าแบบ เออในระยะเวลาที่เราไม่ได้ทำงานเนี้ย
เออ
คือ เอเจนซี่ก็ไม่ได้เงินไง
เออ
เออแล้วเราเองเราไม่มีประกันเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย
อะฮะอะฮะ
อืม
อ๋อมันทำอย่างนี้ได้ด้วยแล้วเราในความคิดเราก็คือทุกอย่างคือเอเจนซี่จัดการหมดโดยที่เราแบบว่าอาจจะต้องนั่งรอเอเจนซี่อย่างเดียวแต่ว่าของตุ้มก็คือ
ใช่ ไม่
กระตุ้นทุกอย่างเองแล้วก็ตามเรื่องเองไปด้วยในระหว่างที่เอเจนซี่ทำงาน
ใช่
เอ้ยแล้วมันเป็นความรู้ใหม่ๆที่แบบว่าเรามีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องนู้นหรือแบบยื่นเรื่องนี้ว่าเฮ้ยในช่วงระหว่างเนี้ยมันช้าขนาดเนี้ยเราขาดรายได้นะอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้เราเพิ่งรู้
เรา อืม ใช่แล้วก็เราให้ผลว่าเราเป็น nurse ด้วยไง
เออ
เป็น medical เออ
เออ เออ
medical staff อะไรเงี้ย
เข้าใจ
ซึ่งเขาก็โอเคนะเพราะว่า แค่เหตุผลนั้นเขาก็โอเคเราเขาก็ช่วยเราได้ไอตัว
อ่ะฮะ
EAD card เร็วขึ้น
อะฮะเออสมเหตุสมผล แล้วมันก็เป็นโชคดีด้วย
อืม ใช่
เออเออ
เราไม่งั้นบอกว่าเออเราก็ไม่ได้ทำงานเนาะเราแต่เราอะได้
อืม
job offer แล้วนะ
เออ
เออแล้วเราก็ต้องทำงานกับคนไข้โควิดนะอะไรเงี้ย
เออเออเข้าใจ
เออเขา ให้อนุมัติ
เออ
ก็เร็วขึ้นอืม
เออเป็นโชคดีเออแล้วก็ที่เรารู้มาว่าโดยส่วนใหญ่คืออย่าง วีซ่าของพวกเราอ่ะอย่างพยาบาลที่จบมาจากไทยมันต้องทำวีซ่าสกรีนสัมภาษณ์มันต้องไปผ่านกระบวนการให้เขาสัมภาษณ์แต่ของตัวเองอ่ะไม่ได้สัมภาษณ์คือได้ใบ EAD มาเลยแล้วก็ได้ approve green card เลยโดยที่แบบไม่ต้องมีการนัดไปสัมภาษณ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริงๆอ่ะต้องมีสัมภาษณ์
อ่าฮะ
แล้วก็ตัววีซ่าสกรีนเราก็ต้องทำเหมือนกัน
อ่าฮะ
อืม
อ๋อ
เขาให้เราทำตอนตั้งแต่ช่วงที่เราแบบ หมด OPT อ่ะหลังจากที่ I-140 approve ใช่ปะเราก็ทำ process ขอ visa screen
อ่าฮะ
เหมือนกันแต่ข้อแตกต่างคือเราไม่ต้องใช้
อืม
ภาษาอังกฤษ
ไม่ต้องยื่นภาษาผลภาษาอังกฤษ
ไม่ต้อง
อือฮึ
ใช่ไม่ต้องยื่นผลภาษาอังกฤษเขาก็จะขอแค่แบบพวก transcript อะไรเงี้ยเราก็อัปโหลดไปแล้วเขาก็
อือฮึ
พิจารณาดูว่าโอเคเราจบจากที่นี่นะ
อือฮึ
อะไรเงี้ย ก็เสร็จแล้วพออนุมัติก็ได้ตัว visa certificate เอ้ย visa screen certificate มา
อือฮึ
เราก็จะส่งไปให้ จริงๆเราเก็บไว้ก็ได้
อือฮึ
แล้วไว้รอตอนเขาสัมภาษณ์
อือฮึ
เออก็คือสามารถยื่นให้ดูได้ตอนสัมภาษณ์
อ่าฮะ
สัมภาษณ์ใบเขียวอะนะ
อ่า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 
กรณีของเราคือเขา ไม่นัดสัมภาษณ์ เขาอนุมัติเลย
โชคดีมาก โอ้ย
คือตอนนี้มันเหมือนเป็นเทรนด์ของเขาไง
เฮ้ยวันโชคดีไง
มันมีหลายเคสที่
อ่าฮะ
waive interview ให้เพราะว่า เมื่อก่อนอ่ะไอตัว EB3 อ่ะพวก employment visa อะไรเงี้ยใช่ปะ
เออเออ
จะไม่ต้องใช้มันไม่ต้องสัมภาษณ์
อ่าฮะ
จนพอทรัมป์เข้ามาแล้วทรัมป์แบบว่าเปลี่ยน
อ่าฮะ
ให้ต้องมีการสัมภาษณ์
อ๋อความรู้ใหม่
เออ พอตอนนี้ไบเดน
เออเออ
กลับเข้ามาแล้วแล้วทุกอย่างมันก็แบบค่อนข้างจะแบบ flexible ไง
เออ
ประกอบโควิดด้วยเขาไม่ได้อยากให้เราเข้าไปแบบ เอาเชื้อไปแพร่
คน อ่าอ่าอ่าเออเออ
เลยปะ ก็อันนั้นด้วยเขาก็เลยเอฟให้เหมือนกับเราเท่าที่เรารู้มานะจากที่เราดู
เออ อืม
YouTube หลายๆช่องอะไรเงี้ยเราจะติดตามแบบพวกattorney
อือฮึ
immigration attorney แบบนี้นะมีหลายเคสที่เขาไม่ต้องสัมภาษณ์นะ
อือฮึ อือฮึ
เออเขาก็จะดูว่าอ่ะเราอยู่ มันก็ไม่เชิงว่าเขาจะ waive สัมภาษณ์ให้ทุกเคสเข้าใจปะ
อือฮึ
บางเคสที่ค่อนข้างแบบเคลียร์
อืม
คือไม่ได้ complicate
อือฮึ
เหมือนอย่างเรามาอยู่นี่เอาเรามาก็เรียน ระยะเวลาเท่านี้เท่านี้
อือฮึ
อยู่ที่นี่ไม่เกิน10 ปีอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออแล้วก็ขอกรีนการ์ด
อือฮึ
ก็เหมือนมันเป็นเคสแบบง่ายๆของเขาไงเขาก็จะ
อืมอืม
จะไม่สัมภาษณ์
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเคสไหนที่เขาแบบอุ้ยมีคำถามอย่างเงี้ยเขาจะสัมภาษณ์
เขาจะเรียกเขาไปสัมภาษณ์
อืม
เออ ยินดีด้วยยังไงก็ยินดีด้วยมันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้รู้ว่าทุกคนแบบ
แต่
ก้าวขั้นต่อไปต่อไป
อืม
เฮ้ย
คือแบบเส้นทางนี้มันโหดนะมันไม่ได้ง่ายแต่แบบ
เออ
ที่มาแชร์เพราะว่าอยากจะบอกว่ามันทำได้อืม
อ่ะฮะ เออนั่นแหละ
เราอะแต่จะเริ่มเรียนอะมีคนสกัดดาวรุ่งเรามาตลอดเลยเว้ย
เฮ้ยจริง
จริงตั้งแต่แบบเอ้ยเริ่มเรียนแล้วแบบ มาเรียนทำไมคือเพื่อนทุกคนที่ไทยจะงงว่าแบบจบปริญญาโทแล้วมาเรียนอะไรวะ
เออไม่คืออย่างของตัวเองอะโปรไฟล์คือแบบอ่ะเอาตรงๆว่าแบบ genius เมืองไทยมาละจุฬาเอยแล้วมีโปรไฟล์แบบดีมาตลอดแล้วแบบแถมขั้นเป็นโทไปแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลายใบเออเขาถามว่าจะมาเรียนทำไมแล้วจะไปเรียนพยาบาลอีกโน่นนี่นั่นเออ
เออมาแล้วก็เปลี่ยนสายเรียนแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่
เออ pressure เยอะใช่ไหม
pressure เยอะอันนั้นก็แบบสกัดดาวรุ่งจากเมืองไทย <laughs> พอมาถึงแต่เราก็ไม่ได้บอกใครไงเพราะเรา
เออ
ฉันไม่ต้องบอกก็ได้แล้ว
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
เราไม่
<laughs>
ต้องการพลังด้านลบอะ
อ่าเข้าใจ
เออเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเรามั่นใจในตัวเองเราทำได้คือเราทำแล้วเราก็ทำให้ดูอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เออเขาจะรู้อีกทีก็ตอนที่แบบเราได้แล้วอะไรเงี้ยเราทำได้แล้วเออแบบ
เออ เออ
ตอนนั้นอยู่ไม่ต้องพูดอะไรเงี้ยระหว่างทางไม่ต้องพูดเยอะอะไรเงี้ย
อืม จริงจริงอันนี้จริงการรับพลังที่มันลบมันทำบั่นทอน
เออ อืม
อืมอืม
ตอนเรียนก็แบบ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเยอะ
อ่ะฮะ
ตอนเรียนเราเสียพ่อด้วย
โอ้ยเสียใจ
เออ
เสียใจด้วยนะขอโทษ
ก็
รู้สึก
ความโหดของ nursing home เอ้ยไม่ใช่
เออเออเออ
nursing home nursing school อ่ะมันคือทุกอย่างแบบ มันเคร่งครัดไปหมดมันไม่เอื้อไม่อะไรเลย
อืม
คือคิดดูว่าเราอ่ะจะขอแบบ ขอหยุด เพื่อที่จะเดินทางไปงานศพพ่ออะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เขาบอกว่าถ้าอยู่ไปอ่ะอยู่ก็เรียนไม่จบนะ
โห
แล้วเราเหลืออีกประมาณ
โหดมากอ่ะ
สองอาทิตย์อ่ะ
อ่าฮะ
เออเราก็จะจบขอเรียนจบอ่ะ
อ่าฮะ
อีก2 เออคือถ้าเราไปเราจะขาด clinical ไปตัวหนึ่ง เออเขาก็จะแบบว่า อยู่ก็จะได้ clinical hours ไม่ครบ
อือฮึ
เออ ก็เขาสรุปเราก็เลยแบบก็เลยไม่ได้ไป
มันเลื่อนมาเก็บทีหลังไม่ได้อีก
มันมาเก็บทีหลังคือเราต้อง repeat ทั้งปีเลย
อืม
ก็จะเสียเวลาอะไรเงี้ย
เออเออ
เพราะแบบอีก2 อาทิตย์อาจจะจบแล้วอะ
เออหินจริงอย่างน้อยมันก็ถ่ายทอดประสบการณ์ทั้งหมดให้คนได้รับรู้ว่าข้อดีข้อเสียอะไรแล้วถ้าใครแบบจะเดินสายนี้จะต้องเตรียมตัวยังไง
อืม
เออ
มันแลกมากับอะไรหลายๆอย่างคือแบบ
อ่ะฮะ
ได้แล้วเราสายมูตอนนี้คือแบบ
<laughs> <laughs> สายมูคืออะไรบางคนยังไม่รู้จัก
แต่คือเหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าเรา
<laughs>
เชื่อดังด้านนี้เหมือนกันไง
อ่าฮะ
แล้วก็
เชื่อว่าดวงมันต้องได้วะ
พวก ราศีมังกรก็ราศีมังกรแบบ
เออ
ทำอะไรมายากตลอดเลย
อ๋อ
ต้องเจอ
อ่าฮะ
แต่ทำได้
อ่าฮะ
คือเราก็จะเชื่อมั่นมาอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เฮ้ยแต่ตอนถูกย้ายแล้วแบบทุกอย่างดี
โอเค เออทีนี้อยากให้ตุ้มให้กำลังใจเพื่อนๆที่บอกว่าอยากจะเดินสายนี้เออมีตุ้มเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยอยากจะประสบความสำเร็จในด้านนี้แล้วก็เออได้กรีนการ์ดไม่ว่าจะอยากเรียนแค่พยาบาลหรืออยากได้กรีนการ์ดอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆบ้าง
อืม ก็ ให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ แบบทำให้มันถึงที่สุด แล้วก็บางทีนะมันระหว่างทางมันไม่ได้ง่ายแล้วเราก็จะเจอแต่ความคิดลบๆอ่ะ
อือหือ อือหือ
คือคนที่เขาเอาความคิดลบๆมาให้เราอ่ะ เรารับฟังไว้ก็ได้นะคือถือว่าเป็นคำเตือนแล้วเราก็เอานั้นอ่ะ
อือหือ
มาศึกษา
อือหือ
สมมติบางคนบอกว่าเฮ้ย มันจบ อย่างตอนนั้นอ่ะเราเคยโดนแบบเนี่ยเราจบแค่อนุปริญญา
อือหือ
มันขอใบเขียวไม่ได้นะ
อือหือ
เออแล้วเขาอ่ะเคยไปคุยกับทนายมาแล้วนะ
อืม
มันขอไม่ได้เราก็แบบเฟลอ่ะ
อือหือ
เข้าใจปะ
อืมอืม
แต่เราก็แบบก็รับฟังไว้แต่เรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้เราเชื่อแค่คำพูดของเขาไม่ได้เราต้องหาข้อมูลเพิ่ม
อืมอืม
เราก็ไปคุยกับทนายหลายๆคนเขาก็บอกทำได้
อืม อืมอืม
ไอ้คำว่าทำได้ทำไม่ได้เนี่ยบางทีแบบเราต้องหาข้อมูลจนกว่าเราจะไปเจอคนที่เขาช่วยเราได้เนี่ย
อืม
นั่นแหละ
โอเค
คนไหนที่โยนพลังงานลบๆมาฟังไว้แล้วก็เราหาข้อมูลเพิ่ม
อ่าฮะ
เรียนเพิ่มแล้วก็ หาช่องทางรอดให้ตัวเองอ่ะ
อ่าฮะ เออ ขอบคุณมากขอบคุณที่เสียสละเวลามาแบ่งปันสิ่งดีๆแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตที่แบบว่าถ้าเขียนออกมาเป็นหนังสือคงเป็นหนังสือเล่มใหญ่อะเออ
เออ
กว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้แล้วก็วันนี้ถามว่าอีกไม่กี่คำถามจะถามว่าถ้าอย่างเราอ่ะแบบเราไม่ได้เรียนเก่งๆหรือมหาลัยดีๆเออเราแบบอยู่ต่างจังหวัดมาแล้วเราเกรดก็ไม่ได้ดีมาก เต็งคิดว่ามีโอกาสที่จะเรียนแล้วสอบผ่านไหมหรือแบบมีเพื่อนๆที่เขาแบบมาจากประเทศอื่นๆที่ภาษาไม่ได้เก่งมากแต่สอบผ่านหรือเรียนแบบจบพร้อมๆกันไหมมีโอกาสไหม
คนที่มา ก็มีรุ่นพี่เราคนหนึ่งเขามา เขาเรียนเอกดนตรี
อ่ะฮะ
เขาจบแบบเอกดนตรีไทย
อ่ะฮะ
แต่เขาเป็นพยาบาลเขามาเรียนพยาบาลที่นี่
อ้าวเหรอก็คือวุฒิมหกมา
มาแบบความรู้ภาษาอังกฤษเป็นสุขแบบน้อยอ่ะ
อ่ะฮะ
แต่เขาก็มาเริ่มเรียนตั้งแต่แบบภาษาอังกฤษเรียนใหม่เรียนไปเรื่อยๆจนแบบสอบเข้าพยาบาล
อ่ะฮะ
ทำงานจบมาทำอะไร ขอไลเซนส์ได้อะไรได้
อ่ะฮะ
คือเรารู้สึกว่าเขาอาจจะใช้เวลานาน เพราะว่าเขาไม่มีพื้นฐานภาษามาแต่คือความพยายามของเขาอะมันแก้ไขในข้อบกพร่องของเขาอะ
อ่าฮะ
เออ
เออ
ดังนั้นคือถ้าจะมา ความเป็นไปได้มีไหมมี แต่ว่าเราต้องแบบพยายามจริงๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะโอเคเนี่ยก็ได้กำลังใจใจชื้นขึ้นมาละว่าแบบถ้าคนที่มีความพยายามแล้วก็ตั้งใจสูงอ่ะมันก็จะลบคำ
อืม เออ เออ
excuse หรือข้อต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคค่อยๆแบบแก้ไขแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาได้
อืมใช่
เออเออ วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณนะบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ
สู้ๆจ้า